ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักกู้พันใหม่ ช่องที่จะแชร์สาระดีๆเกี่ยวกับการกู้และขอสินเชื่อ วันนี้เราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับระยะปลอดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตนะครับ โดยจะดูที่บัตรเครดิต 2 ใบนะครับ ก็คือ KTC นะครับ แล้วก็ของ SCB ไทยพาณิชย์ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ KTC ก่อนนะครับ เพราะว่าคงเป็นบัตรขวัญใจยอดนิยมของมือใหม่หลายคนนะครับ ก็กดเข้าไป ในหน้าของ KTC บัตรเครดิตนะครับ ให้เราเข้ามาตรงที่ข้อมูลบัตรนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีวันสรุปยอดบัญชีคือวันที่ 4 นะครับ เดือน 8 2022 แล้วครบกำหนดชำระ 19 เดือน 8 2022 นะครับ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้เนี่ยจะต่างกัน 15 วันนะครับ ถ้าเราทำการรูดนะครับ ระยะปลอดดอกเบี้ยที่น้อยที่สุดก็คือ เรารูดวันที่ 4 เลยเราก็ต้องจ่ายวันที่ 19 น้อยที่สุดก็คือ 15 วันนะครับ แต่ถ้าเราเกิดมารูดได้วันที่ 5 นะครับ 5 สิงหานะครับ เราก็จะไปจ่ายนะครับที่ 19 กันยานะครับ ก็จะมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยประมาณ 45 วันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าในเดือนนั้นครับมีทั้งหมดกี่วัน ระยะปลอดหนี้บัตรเครดิตใบนี้ของผมเนี่ยก็คือ 45 วันนั่นเอง ก็คือเราไม่เสียดอกเบี้ย ทีนี้มาดูอีกใบกันนะครับ ก็คือบัตรเครดิต SCB นะครับ เราก็จะเข้าแอป SCB Easy กันหน่อย บัตรเครดิตใบนี้ก็จะเป็น SCB JCB Platinum นะครับ กดเข้าไป เข้าไปเสร็จนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นคล้ายๆกันเลยนะครับ วันสรุปยอดบัญชีคือวันที่ 18 สิงหานะครับ แล้วก็วันกำหนดชำระก็คือ 7 กันยา นั่นหมายความว่าถ้าเรารูดวันที่ 18 สิงหานะครับ เราก็จะต้องไปจ่ายที่ 7 กันยา ระยะปลอดดอกเบี้ยที่น้อยที่สุดนะครับ ก็ประมาณ 15 วันเหมือนกันนะครับ ถ้าเรารูดหลัง 18 สิงหานะครับ เราก็จะไปจ่ายที่ตุลานะครับ ก็ปลอดดอกเบี้ยประมาณ 45 วัน ก็คือถ้าเอาง่ายๆไม่คิดอะไรมากก็โดยเฉลี่ยนะครับ บัตรเครดิตทุกใบนะครับ ถ้าเรารูดก่อนวันสรุปยอดบัญชีนะครับ จะมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยประมาณ 15 วัน แต่ถ้าเรารูดหลังวันสรุปยอดบัญชี ก็จะมีระยะเวลาประมาณ 40-45 วัน ก็จะเป็นระยะเวลาที่เราสามารถเอาเงินไปหมุนทำอย่างอื่นก่อน เสริมสภาพคล่องโดยไม่เสียดอกเบี้ย ก็หากเนื้อหามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe หากมีเนื้อหาแนะนำก็สามารถแนะนำมาได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน
คำเตือนในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่แอคนักกู้พันใหม่